อ่าสวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ครับวันนี้เราจะมาแก้ไขกันนะฮะสำหรับคนที่ไม่ทราบจริงเยอะเหมือนกันนะนะฮะแล้วคนที่ซื้อร้านอื่นที่ไม่ใช่ร้านเราเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครแก้ปัญหาให้เราก็งงเหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรเราแก้ให้แล้วกันนะฮะเราไปที่ setting ฮะแล้วเช็คที่คำว่า other account นะฮะแล้วที่คำว่า Google นะฮะมือไม่ถึงฮะถืออยู่คนเดียว ถ้าคำว่า contact นะฮะตรงนี้ไม่ขึ้นแสดงว่าคุณจะซิงค์รายชื่อจาก Google ไม่ได้นะฮะวิธีแก้เนี่ยไม่ยากฮะไปที่ setting ฮะแล้วไปที่คำว่า install app นะฮะเลื่อนไปทางขวาที่คำว่า download นะฮะแล้วลบคำว่า Google Contact Sync นะฮะเข้าไปปุ๊บกด uninstall ทิ้งเลยฮะลบทิ้งดื้อๆนี่แหละฮะลบเสร็จปุ๊บนะฮะคุณไปโหลดไฟล์ที่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะโหลดมาปุ๊บคุณจะได้เป็นไฟล์ เอ พี เค นะฮะได้เป็น เอ พี เค ปุ๊บคุณก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ฮะคุณก็เข้าไปติดตั้ง ถ้าคุณไม่ลบของเก่า คุณจะติดตั้งของใหม่ไม่ได้นะฮะหลังจากนั้นคุณ install เสร็จปุ๊บปิดเครื่องฮะแล้วเปิดใหม่ก็คือ restart นะฮะ restart ดื้อๆเลยนะฮะ reboot พอ reboot เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ไปที่ setting ฮะเช็คที่ other account นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า contact ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะพอเราเช็คที่ contact ปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่ารายชื่อทั้งหมดจาก Google นั้นกลับมาหมดแล้วนั่นเองนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะก็ร่ำลาเพียงเท่านี้นะฮะก็ใครที่อยากจะ รู้วิธีแก้ไขนะฮะหรือสนใจ Xiaomi นะฮะให้เราคอยดูแลแก้ไขปัญหานะฮะรับประกันนะฮะซอฟต์แวร์ฟรีตลอดชีวิตนะฮะก็ไว้ใจพวกเราได้ Step Geek Service นะจ๊ะติดต่อมาได้เลยถ้าหรับใครที่อยากได้ความสบายใจในการใช้มือถือนะฮะไปละ